ถ้าพูดถึงเรื่องคู่รักดาราแล้ว ส่วนมากเรามักจะเห็นข่าวว่าดาราสาวมีแฟนหรือสามีรวย แต่ไม่ค่อยจะมีข่าวว่าดาราชายมีแฟนหรือภรรยารวยสักเท่าไหร่ วันนี้ หนึ่งร้อยแปด Story ได้รวม เจ็ด ดาราชายที่มีแฟนรวยเป็นพันล้านมาให้ชม จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่นักแสดงหนุ่มเวฟ สาริน และภรรยาสาวสุดน่ารัก บุ้งสถี ซึ่งภรรยาของหนุ่มเวฟนั้นเป็นถึงทายาทหมื่นล้านใบหยก ไปต่อกันที่นักร้องและนักแสดงหนุ่มหน้าเด็กตลอดกาล ออย ธนา และภรรยาสาวคนสวย เธอละวลี ซึ่งภรรยาของหนุ่มออยนั้นเป็นถึงทายาทเจ้าของโรงแรมดัง มาที่นักแสดงหนุ่มนาวินต้า ผู้ที่ครองหัวใจของไฮโซสาว น้ำหวานพัสวี เจ้าของธุรกิจกิจการเสริมความงามชื่อดัง อย่างฟิลอก้าคลินิกไทยแลนด์ ต่อที่พระเอกหนุ่มหล่อ ติ๊ก เจษฎาภรณ์ ผู้ที่ครองหัวใจเจ้าของนักธุรกิจสาวคนสวย พีท สิตมน ซึ่งสาวพีทนั้นเป็นเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ยักษ์ใหญ่ อย่าง คิว คอนเซ็ปต์ สโตร์ นอกจากนี้เธอยังเป็นเพื่อนสนิทอีกคนของสาวชมพู่อารยา ที่ได้ร่วมหุ้นกันเปิดร้านขายตุ๊กตาบายด้วยกันอีก ต่อกันที่นักแสดงหนุ่มหล่อหน้าใส ฟลุค เกริกพล มัสยวานิช เจ้าบ่าวป้ายแดง ที่เพิ่งจะเข้าพิธีวิวาห์ไปกับนักแสดงสาว นาตาลีเจียรวนนท์ ทายาทเจ้าของ ซี พี ลูกสาวของดอกเตอร์ประทีปเจียรวนนท์ ซึ่งเป็นหลานของเจ้าสัวธนินนั่นเอง มาต่อกันที่นักร้องและนักแสดงหนุ่ม แมทธิว ดีน และลิเดียสลันรัตน์ ซึ่งโปรไฟล์ของสาวลิเดียก็ไม่ธรรมดา เพราะเป็นถึงทายาทของนักธุรกิจสนามกอล์ฟและอุปนายกสมาคมกอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทย ปิดท้ายกันที่นักแสดงหนุ่ม เอส วรฤทธิ์ และดีเจที่ทุกคนรู้จักกันดีในนามพี่ชอตสายทิพย์แห่งบ้าน เอไทม์มีเดีย ที่บอกเลยว่าฐานะของฝ่ายหญิงนั้นรวยมากเลยทีเดียว ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ